สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี พระประจำวันเกิดคือพระปางสมาธิ เมตตามหานิยม มีความเจริญรุ่งเรือง มีปัญญา มีความเฉลียวฉลาด พระรหัสปางสมาธิ ได้แก่ปางตรัสรู้ พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทประทับนั่ง ขัดสมาธิพระหัตถ์ทั้งสองข้างวางหงายซ้อนกันบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย พระชง ขวาทับพระชงซ้าย บทสวดประจำวันพฤหัส ให้ต้องนะโมสามจบ แล้วตามด้วยพระสัมสัมวิสะเทพะ สิบเก้าจบ นี่คือบทสวด พระประจำวันพฤหัส ปกติคนเกิดวันไหนย่อมมีสีประจำวันเกิด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้สีประจำวันเกิดได้ตลอดไป เพราะว่าสีต่างๆจะส่งผลหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ดังนั้นการเลือกใช้สีที่ให้คุณหรือให้โทษ ควรเลือกใช้สีให้ดีนะคะ เพราะเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไร สีอะไรเหมาะกับเรา สีอะไรที่ไม่เหมาะกับเรา สีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดี เราควรละเว้นไว้นะคะอ่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสช่วงอายุ สิบสอง ปี ยี่สิบเอ็ด ปี สามสิบ ปี สามสิบเก้า สี่สิบแปด ห้าสิบเจ็ด หกสิบห้า ปีนี้สีแห่งเดช เดชนั่นหมายถึงว่ามีชื่อเสียง มีอำนาจ มีบารมี มียศตำแหน่ง มีความน่าเชื่อถือ มีความก้าวหน้า มีอิทธิพล ให้ใส่สีเหลืองไป จะใส่แห่งสีที่เป็นโชคลาภ เงินทอง มีกำไร ความสมหวัง ความเจริญ ความร่ำรวย ความสำเร็จ ความโชคดี ให้ใส่สีชมพูไป จะไปคุยในเรื่องของทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สิน เงินทอง รากฐาน มรดก ให้ใส่สีเขียวไป จะไปหาผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน ใส่สีส้มไป หรือสีแสด สีที่ไม่ควรใช้เลยคือสีเทา สีดำ เพราะเป็นสีแห่งปัญหาอุปสรรค ผิดหวัง ความเสื่อม อาภัพอับโชค นั่นหมายถึงว่าราหูปีนี้ให้ระวังเรื่องของคดีความ ระวังเรื่องอบายมุข สิ่งที่บางทีไม่เคยเที่ยวเลย ก็อยากเที่ยวใช้จ่าย เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย มีลาภแบบไม่คาดฝัน แต่ก็มีทุกข์แบบไม่คาดคิดเหมือนกัน จะแก้ปัญหา ในเรื่องของดาว ราหูเสียปีนี้ได้อย่างไร เสริมบุญด้วย อาหารประเภทหมักดอง หรือลักษณะอาหารสีดำ เผยแผ่ด้วยหนังสือธรรมะ หรือตำราธรรมบท ไม่ทานเนื้อสัตว์ทุกวันพุธ หรือไปไหว้พิฆเนศเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเอง สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ